หน่วยการเรียนรู้ที่สอง โครงสร้างและบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวและโรงเรียน สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ ในชั่วโมงวิชาสังคมของเรา เราจะมาเรียนโครงสร้างบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวและโรงเรียนของเราค่ะ หนึ่ง โครงสร้างและความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัว โครงสร้างของครอบครัว ในแต่ละครอบครัวนะคะ อาจจะมีจำนวนสมาชิกที่แตกต่างกันออกไปนะคะ บางครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่ จะมีญาติพี่น้องอาศัยอยู่ในบ้าน เช่น มีปู่ ย่า ตา ยาย ลุง ป้า น้า อา หรือบางครอบครัวอาจจะมีเพียงพ่อ แม่ ลูกก็ได้นะคะ ซึ่งลักษณะของครอบครัวนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบค่ะ ก็คือครอบครัวเดี่ยวนะคะ ครอบครัวเดี่ยวอย่างที่คุณครูอธิบายไปค่ะ คือครอบครัวที่ประกอบด้วยพ่อแม่ลูกนะคะ ส่วนใหญ่จะพบมากนะคะ ในสังคมเมือง ครอบครัวขยาย คือครอบครัวที่มีสมาชิกอยู่รวมกันในบ้านหลายคนนะคะ เป็นครอบครัวใหญ่ ส่วนมากเราจะพบในสังคมชนบทค่ะ ต่อมาเรามาดูความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวกันนะคะ ในครอบครัวนะคะ แต่ละครอบครัวก็จะแต่งตั้งให้พ่อนะคะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัว หรือบางครอบครัวแม่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวร่วมกับพ่อ ซึ่งสมาชิกในครอบครัวนะคะ ต่างก็ต้องมีบทบาทหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันค่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น พ่อแม่นะคะ ก็มีหน้าที่ทำงานหาเงิน และดูแลความเป็นอยู่ของสมาชิกในครอบครัว พี่น้องมีหน้าที่ดูแลและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ลูกมีหน้าที่เคารพและเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกิจกรรมในหนังสือเรียนของเราในหน้า หนึ่งร้อยแปด กันนะคะเด็กๆ กิจกรรมที่หนึ่ง โครงสร้างและความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัว ให้นักเรียนนะคะทำเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าข้อความที่เป็นความหมายของครอบครัวค่ะ ความหมายของครอบครัวนะคะได้แก่ บุคคลที่อยู่ในบ้านเดียวกัน มีตั้งแต่สองคนขึ้นไปค่ะ มีความใกล้ชิดผูกพันกัน และสมาชิกในครอบครัวนะคะ ต้องมีการพึ่งพาอาศัยและช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะเด็กๆ สอง นักเรียนบอกบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าข้อความที่ถูกต้องและตอบคำถามค่ะ บทบาทหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้แก่ ดูแลบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นผู้นำของครอบครัว และอบรมสั่งสอนลูกค่ะ สองจุดสอง เป็นบทบาทหน้าที่ของลูกนะคะ ซึ่งถ้าเราจะเป็นสมาชิกที่ดีหรือเป็นลูกที่ดีของครอบครัวนะคะ เราจะต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่นะคะ และช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านค่ะเด็กๆ ข้อที่สามนะคะ ให้นักเรียนสังเกตภาพและตอบคำถาม โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าคำตอบ จากภาพที่ สามจุดหนึ่ง นะคะ ข้อที่หนึ่ง บุคคลในภาพปฏิบัติตนเหมาะสมหรือไม่ เหมาะสมนะคะ สอง เพราะเหตุใด เพราะสมาชิกทุกคนปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ของตนเอง จากภาพนักเรียนเห็นไหมคะว่าคุณพ่อนะคะก็ทำหน้าที่สอนการบ้านลูกนะคะ ให้คำแนะนำกับลูกนะคะ และลูกก็นั่งทำการบ้านของตนเองค่ะ ส่วนคุณแม่นะคะก็ทำอาหารให้สมาชิกในบ้านได้รับประทานค่ะ ส่วนลูกผู้หญิงนะคะก็มีหน้าที่ช่วยคุณแม่นะคะทำอาหาร จากข้อที่สามนะคะ ความสัมพันธ์ของบุคคลในภาพมีลักษณะอย่างไร ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะเด็กๆ สามจุดสอง ค่ะ บุค
คนในภาพปฏิบัติตนเหมาะสมหรือไม่ ไม่เหมาะสมนะคะ สอง เพราะเหตุใด สมาชิกไม่สนใจกันเกิดความขัดแย้งกันนะคะ เห็นไหมคะว่าจากภาพที่ สามจุดสอง นะคะ ต่างคนต่างไม่สนใจสมาชิกในครอบครัวเลยนะคะ พี่น้องก็ทะเลาะกันเองนะคะ ข้อที่สาม ความสัมพันธ์ของบุคคลในภาพมีลักษณะอย่างไร ขาดการดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เห็นไหมคะว่าถ้าสมาชิกในครอบครัวไม่ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ ก็จะเกิดปัญหาต่างๆตามมาค่ะ ทำให้ครอบครัวของเราไม่มีความสุข ไม่สงบสุขนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ นักเรียนสรุปความรู้เกี่ยวกับลักษณะของครอบครัวที่อบอุ่น โดยนำตัวอักษรหน้าข้อความมาเติมลงในวงกลมให้ถูกต้องค่ะ กอไก่ มีความรักความผูกพันระหว่างกัน ข้อนี้นะคะถือเป็นลักษณะของครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ ขอไข่ มีความขัดแย้ง แตกแยกกัน ข้อนี้ไม่ใช่ลักษณะของครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ คอควาย ยกย่องให้เกียรติซึ่งกันและกัน เป็นลักษณะของครอบครัวอบอุ่นค่ะ งองู ใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา ข้อนี้ไม่ใช่ลักษณะของครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ จอจาน ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ข้อนี้เป็นลักษณะของครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ ชอชิง มีความห่วงใยซึ่งกันและกัน เป็นลักษณะของครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ ชอช้าง ขาดความเอาใจใส่กัน ไม่ใช่ลักษณะของครอบครัวที่อบอุ่นนะคะเด็กๆ และสุดท้ายค่ะ ซอโซ่ ไม่ทอดทิ้งซึ่งกันและกันเมื่อมีปัญหา ข้อนี้เป็นลักษณะของครอบครัวที่อบอุ่นค่ะเด็กๆ ข้อที่ห้า นักเรียนสรุปความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว โดยเลือกคำตอบที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ อ่านว่าสมาชิก ข้อที่สอง แตกต่าง คำที่สาม ผูกพันกัน และคำที่สี่ บทบาทหน้าที่ เดี๋ยวเราจะนำข้อความนะคะ มาเติมลงในช่องว่างค่ะ ครอบครัวประกอบด้วย สมาชิกที่อยู่ในบ้านเดียวกัน มีความผูกพันกัน โดยสมาชิกทุกคนในครอบครัวจะมีบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบแตกต่างกันไปค่ะ สำหรับในหน้า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะคะ ข้อที่หก ให้นักเรียนนะคะ เขียนแผนผังโครงสร้างสมาชิกในครอบครัว โดยนำเสนอข้อมูลลงในแบบบันทึกและตอบคำถามค่ะ อันนี้ครูอังจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างครอบครัวของฉันนะคะ ครอบครัวของฉันนะคะ จะมีคุณปู่คุณย่านะคะ มีคุณพ่อคุณแม่ มีพี่แล้วก็มีตัวฉันนะคะ หรือบางครอบครัวนะคะอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่และตัวนักเรียนเองนะคะ ซึ่งแต่ละครอบครัวก็จะมีโครงสร้างหรือว่ามีสมาชิกในครอบครัวที่แตกต่างกันนะคะ นักเรียนก็นำมาวาดนะคะลงในแผนผังนะคะ ข้อที่ หกจุดหนึ่ง ครอบครัวของฉันมีสมาชิกจำนวน สมมุติว่าครอบครัวของครูอังนะคะ มีสมาชิกจำนวน หก คนนะคะ นักเรียนก็เขียนตัวเลขลงไปนะคะ ประกอบด้วยมีใครบ้างในครอบครัวนะคะ ก็มีปู่ ย่า พ่อ แม่ พี่ และฉันนะคะ ข้อ หกจุดสอง นะคะ บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวนะคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างสมาชิกในครอบครัวมาสองคนนะคะ ครูอังยกตัวอย่างเช่นบทบาทหน้าที่ของแม่นะคะ คือคุณแม่ดูแลความเป็นอยู่ของสมาชิกในครอบครัวนะคะ อีกคนนึงอาจจะเป็นคุณพ่อก็ได้นะคะ คุณพ่ออาจจะมีหน้าที่นะคะทำงานนะคะ หาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวค่ะ ข้อ หกจุดสาม นะคะ ความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวของนักเรียนมีลักษณะอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกลงหน้าข้อความที่ถูกต้องนะคะ นักเรียนก็เลือกไปนะคะ มีความรักความเอาใจใส่กัน มีความห่วงใยซึ่งกันและกัน มีความผูกพันใกล้ชิดกันนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากให้เด็กๆกลับไปทบทวนบทเรียนแล้วก็อย่าลืมทำการบ้านมาส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ